สวัสดีครับอยู่ผมรายการmimewajanaอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่เกม fifaonline 3 นะครับผมวันนี้ไม่ได้มาทำอะไรนะครับผมก็ มาแบบ หลายๆคนอาจจะเห็นของใน fifaonline 3 บ้างนะครับผม ก็จะมาแบบลองทดสอบนะครับว่ามันจะได้ดีอะไรเริ่มจากครั้งแรกนะครับผมเป็นการ์ดออนะครับ ผมจะซื้อมาประมาณสัก10 ใบกันไปลองดูเปิดนะครับ10 ใบนะครับ10,000ครับเดี๋ยวลองไปเปิดดูว่าจะคุ้มหรือเปล่านะผม หลายท่านก็อาจจะลองนะครับผม10 ใบนะผม เปิดเลย 4,000 นะครับผมแล้วตัว 4,000 4,000 นะเป็น 8,000 คือผมมองว่ามันคุ้มนะ เนี่ยเดี๋ยวได้นักเตะอาร์เซนอลด้วย ผมมองว่ามันคุ้มนะครับผมเพราะว่าบางทีเราก็ได้นักเตะเก่งๆนะครับการ์ดออเนี่ยดูดิ68เลยเดี๋ยวไปดู stat กันที่หลังนะพวกตัวเก่งๆผม ถ้าใครจะลองก็ลองได้นะครับผมก็มันก็เป็นวิธีปั๊มตังค์ได้อีกวิธีหนึ่งนะครับผมไปซื้อก็พวกการ์ดออเนี่ยผมว่าคุ้มกว่าพวกซื้อ90นะ เนี่ยเดี๋ยวไปดู stat ไอ้พวกนี้กันโอ้กดผิด นะผมคลิปนี้อาจจะไม่นานมากครับมาบ่น เชิงเหมือนมาบ่นไงไม่ได้มาแนะนำของอะไรเลย กดผิดอีกแล้วหลอนจริงๆนี่ครับนักเตะ stat ดีสุด68นะครับ CM ไปดู stat กันดีกว่า โอ้โหโอเคเลยนะเนี่ย ไม่เบาไม่เบา เคยเป็นนักเตะมิลานไหมเนี่ยเสื้อคล้ายๆมิลานเลย โอเคนะครับตัวนี้ครับ 9,000 นักเตะอาร์เซนอล โห stat ห่วยจริงๆไม่มีอะไรเก่งเลย แต่นักเตะอาร์เซนอลยังไงก็ขายได้ครับเอาว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับการรีวิวนักเตะ จะรีวิวนักเตะหรือเปล่าโอเคช่างมันเถอะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เย้ ไม่กากแน่นอน